พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช สวัสดีครับน้องๆ ในครั้งที่แล้วเราได้รู้เรื่องราวประวัติของชาติไทยของเราไปแล้ว กว่าที่ประเทศไทยเราจะมีอยู่ทุกวันนี้ได้ ก็ได้องค์พระมหากษัตริย์ที่มีความสามารถและบรรพบุรุษไทยทั้งหลาย คอยช่วยกันปกป้องประเทศและพัฒนาประเทศจนก้าวหน้ามาถึงทุกวันนี้ เราเป็นคนไทยคนหนึ่ง เราก็ต้องช่วยกันนำความรู้มาพัฒนาชาติของเราให้เจริญรุ่งเรืองนะครับน้องๆ
น้องๆพร้อมสำหรับการเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆในวันนี้แล้วหรือยังครับเป็นเรื่องที่เราชาวไทยจะได้ไปซาบซึ้งกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทรงทุ่มเทเพื่อเราคนไทยมากมายนะครับเราไปชมพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อปวงชนชาวไทยและยังเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติพระองค์ได้ปกครองและพัฒนาประเทศอย่างมากเรียกได้ว่าไม่มีที่ไหนที่พระองค์ไม่เคยเสด็จไปน้องๆรู้ไหมครับว่าใครกันตามมาครับถ้าพร้อมแล้วเราอย่ารอช้าเลยครับไปกันเลยดีกว่า
ช่วงนี้ชี้แนะ
สิ่งที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้จะมีคำยากอยู่นะครับเรามารู้จักคำราชาศัพท์ที่ควรรู้เหล่านั้นกันก่อนทรงคือการนำหน้าคำนามราชาศัพท์ให้เป็นกริยาราชาศัพท์ พระองค์คือลักษณะนามใช้กับพระพุทธเจ้าและพระเจ้าแผ่นดิน ทรงพระราชนิพนธ์คือแต่งหนังสือ
เช้าวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคมนี้ เด็กๆ นัดกันมาทำของขวัญวันพ่อที่บ้านของพลอย มีพัด เพลิน และเต้ย ทั้งสี่คนกำลังนั่งดูโทรทัศน์รวมกันเพื่อรอกินข้าวก่อนที่จะเริ่มทำของขวัญกัน
จากนี้ไปท่านจะได้รับชมรายการพิเศษเนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคมค่ะ
บุญของแผ่นดินไทย พ่อหลวงบันดาลให้ ที่ในยุ้งช้างมีข้าว
น้ำรินดินดีใครเล่า ทุกใดเหินไปบรรเทาด้วยพระบาท เกือบศตวรรษ ถ้านำไทยทั้งชาติพ้นภัย
ภาพในหลวงนี่ครับ ชอบภาพนี้จัง ดูสิ สีเหลืองสวยไปหมดเลย
ใช่ๆ ตอนที่เราเห็นครั้งแรกนะ เราคิดว่าเป็นดอกไม้ซะอีก แต่เป็นคนทั้งนั้นเลย
ที่คนมากันเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าทุกคนต้องการมาแสดงความรักและความจงรักภักดีให้กับพระองค์น่ะ
คุณลุงคะ แล้วเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรเหรอคะ พูดถึงในหลวงหรือเปล่า ไพเราะดีจังค่ะ
ใช่แล้วจ้ะเพลิน เพลงนี้พูดถึงพระคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อคนไทยนะ พระองค์ทรงไปช่วยแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนในทุกท้องที่เลยจ้า ที่ไหนแล้งท่านก็ทรงไปทำให้ที่นั่นมีน้ำ ที่ไหนอดอยากท่านก็ทรงไปสร้างอาชีพให้
เก่งจังเลยนะคะ ท่านเป็นเทวดาหรือเปล่าคะเนี่ย ทำได้ทุกอย่างเลย
เป็นเทวดาที่มีชีวิตมั้งจ้า
คนนั้นคือลูกของพระองค์ใช่หรือเปล่าคะพ่อ
ใช่แล้วจ้า และคนข้างๆก็คือพระราชินี เดี๋ยวพ่อเอารูปให้ดูนะ
เด็กๆ มาดูนี่มา พระองค์นี้คือพระราชินี พระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ส่วนที่เหลือก็คือพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระองค์ พระราชโอรสก็หมายถึงลูกชาย ซึ่งก็คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช พระราชธิดาก็หมายถึงลูกสาว คือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ ทุกพระองค์ทรงทำประโยชน์เพื่อชาวไทยมาโดยตลอดนะ วันที่ 5 ธันวาคมที่เรารู้กันดีว่าเป็นวันพ่อแห่งชาตินั้น ก็คือวันที่พระองค์พระราชสมภพเมื่อปีพุทธศักราช 2470 พระราชสมภพก็หมายถึงวันเกิดนะ ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่เรารู้จักกันว่าสมเด็จย่ายังไงล่ะ อ๋อ ผมเคยเห็นครับ ที่บ้านผมก็มีภาพพระองค์อยู่เหมือนกัน แล้วก็มีรูปในหลวงอยู่เยอะแยะเลย แม่เขาเคยให้ผมดูแล้วก็บอกว่าภาพที่เราเห็นเป็นภาพที่ท่านไปทำงานตามที่ต่างๆ ใช่แล้วจ้ะเด็กๆ ดูสิ รูปภาพของพระองค์มีมากมายเลยนะ คิดดูสิว่าพระองค์ทรงงานมากแค่ไหน ตั้งแต่ที่พระองค์ครองราชย์ขึ้นเป็นกษัตริย์ลำดับที่ 9 ของไทย แล้วพ่อก็เห็นพระองค์ท่านทรงงานมาตลอดไม่เคยหยุด
ในหลวงเก่งจังเลยนะครับ
พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถมากมาย ทั้งจิตรกรรม วรรณกรรม วิทยาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ กีฬา ดนตรี และอื่นๆ อีกมากมายเลยนะ
อย่างเช่นอะไรบ้างล่ะคะคุณพ่อ
ดูรูปนี้สิ พระองค์ทรงงานเกี่ยวกับการเกษตร สอนให้คนในชนบทให้เรียนรู้ที่จะพึ่งตนเอง ในพื้นที่ที่แห้งแล้งก็ทรงเข้าไปใช้โครงการฝนหลวง แก้ไขปัญหาความแห้งแล้ง สร้างเขื่อนเพื่อแก้ปัญหาเรื่องน้ำ อย่างที่พ่อทำตามที่พระองค์ทรงสอนก็คือ เศรษฐกิจพอเพียงจ้า แก้ปัญหาได้จริงๆนะ
ที่พ่อเคยสอนพลอยใช่ไหมคะ
ใช่จ้า และทีเนี้ยเด็กๆพอจะช่วยนึกตัวอย่างพระราชกรณียกิจได้บ้างไหมจ๊ะ
ผมรู้ครับกำกังหันน้ำครับ ส่งเสริมการปลูกป่าครับ
ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกพืชเมืองหนาวแทนการปลูกฝิ่นค่ะ
ถูกต้องทั้งหมดเลยจ้า
ผมเคยเห็นภาพในหลวงเล่นดนตรีด้วยครับ
ถูกต้องแล้วครับ พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์เพลงไว้มากมาย แล้วก็ทรงดนตรีได้หลากหลายชนิดเลยนะ ส่วนด้านการกีฬาพระองค์ก็ทรงมีความสนพระทัยในกีฬาเรือใบเป็นพิเศษ ทรงเคยเข้าร่วมการแข่งขันในกีฬาซีเกมด้วยนะ
โอ้โห ในหลวงของหนูเก่งที่สุดเลยนะคะ โชคดีจังค่ะที่ได้เกิดเป็นคนไทย
เพราะอย่างนี้ใช่ไหมครับ คนไทยถึงรักในหลวงมากขนาดเนี้ย
ใช่จ้า เพราะพระองค์ทรงงานเพื่อประชาชน ให้ประชาชนมีที่อยู่ มีอาหาร แล้วก็มีความสุข ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทุกคน เด็กๆก็ต้องเป็นเด็กดี ช่วยกันนำความรู้มาพัฒนาประเทศด้วยนะ ไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวพ่อมาเล่าให้ฟังต่อดีไหม
ดีค่ะ
ดีครับ
อย่างที่เพลิน พัด พลอย เต้ย และคุณพ่อได้บอกไปนะครับ ว่าพระราชกรณียกิจของพระองค์มีอยู่มากมายเพื่อช่วยเหลือประชาชนทั้งด้านการแพทย์ ด้านการศึกษา ด้านศาสนา ศิลปะวัฒนธรรม และการกีฬา อย่างเช่น มูลนิธิชัยพัฒนา มูลนิธิโครงการหลวง โครงการสารานุกรมสำหรับเยาวชน แนวพระราชดำริ ผลิตแก๊สโซฮอล์และเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นแนวพระราชดำริที่ในหลวงทรงตรัสไว้ให้ปวงชนชาวไทยกินอยู่อย่างพอเพียง เพื่อให้ตนเองอยู่อย่างประหยัดและยอมรับในสิ่งที่มี และยังมีอีกหลายโครงการที่ยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ท่านทรงมีพระปรีชาสามารถรอบด้าน โครงการต่างๆที่พระองค์ได้ทรงจัดตั้งขึ้นนั้น ก็เพื่อช่วยให้ชีวิตราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และพัฒนาประเทศให้ก้าวไกลนั่นเองครับ
น้องๆครับ โครงการต่างๆตามพระราชดำริและโครงการตามพระราชประสงค์นั้นมีอยู่หลายด้านด้วยกัน ทั้งด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโรงเรียนต่างๆไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยทรงให้การช่วยเหลือ อุปถัมภ์พระราชทานทรัพย์ และทรงให้คำแนะนำต่างๆ เช่น โรงเรียนจิตรลดา โรงเรียนราชวินิต โรงเรียนวังไกลกังวล เป็นต้น ด้านต่อมาด้านการประกอบอาชีพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีโครงการในพระราชดำริต่างๆ เช่น หมู่บ้านสหกรณ์ เป็นศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการห้วยมะนาว จังหวัดเชียงใหม่ จัดตั้งขึ้นเพื่อสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อช่วยชาวไร่ชาวนาที่ไม่มีที่ทำกิน หรือมีพื้นที่ไม่เพียงพอต่อการครองชีพ และอีกหนึ่งโครงการส่วนพระองค์คือ โครงการหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงส่งเสริมการปลูกพืชเมืองหนาวแก่ชาวเขา เพื่อเป็นการหารายได้แทนการปลูกฝิ่น เป็นต้น และโครงการตามพระราชดำริอีกหนึ่งด้านที่นำมายกตัวอย่างให้ฟังคือด้านสาธารณูปโภคครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีโครงการในพระราชดำริด้านสาธารณูปโภคหลายโครงการ เช่น โครงการห้วยองคตจังหวัดกาญจนบุรี โครงการนี้เกิดจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้ดำเนินการพัฒนาความเป็นอยู่และการทำมาหากินของราษฎรควบคู่ไปกับการพัฒนาและฟื้นฟูสภาพป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ และอีกหนึ่งโครงการตัวอย่างคือ โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำแม่อาวจังหวัดลำพูน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้พัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำแม่อาว ซึ่งเป็นพื้นที่ประสบปัญหาป่าเสื่อมโทรม ดินคุณภาพไม่ดี ซึ่งส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิตของราษฎรเป็นอย่างมาก โดยให้มีการจำแนกประเภทป่าเสื่อมโทรมในบริเวณที่ราบแต่ดินยังคุณภาพดี จัดสรรให้เป็นพื้นที่สำหรับราษฎรที่ไม่มีที่ทำกินเข้ามาอยู่อย่างถาวร และดำเนินการแก้ไขปัญหาบุกรุกพื้นที่ทำลายป่าและทำการปลูกป่าทดแทนให้ป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์ดังเดิมครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงมีพระปรีชาสามารถรอบด้าน โครงการต่างๆที่พระองค์ได้ทรงจัดตั้งขึ้นนั้น ก็เพื่อช่วยให้ชีวิตราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและพัฒนาประเทศให้ก้าวไกลนั่นเองครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมีพระนามเต็มว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรทรงเป็นพระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีผู้ทรงเสวยราชที่มีพระชนชีพอยู่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยและยาวนานที่สุดในโลก
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆมาลองทำกิจกรรมนี้กันครับ เป็นเรื่องที่เราเรียนมาแล้ว ไม่ยากเลยแหละครับ น้องๆลองทำดูนะ ข้อที่ 1 ข้อใดคือพระนามราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรม ข้อที่ 2 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงพระปรีชาสามารถในด้านใดบ้าง
การกีฬา การดนตรี ถูกทุกข้อ ข้อ 3 ข้อใดเป็นพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านการเกษตร โครงการฝนหลวง
ข้อที่ 4 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์ใด
ราชวงศ์จักรี
ข้อที่ 5 โครงการใดคือโครงการในพระราชดำริด้านสาธารณูปโภค โครงการห้วยองคต
ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วค่ะน้องๆ
ข้อที่ 1 ข้อใดคือพระนามราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
คำตอบคือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นพระราชโอรสของ สมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชินีนาถค่ะ
ข้อที่ 2 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงพระปรีชาสามารถในด้านใดบ้าง
พระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีพระปรีชาในด้านต่างๆมากมายเลยนะคะ ทั้งทางด้านการกีฬาและการดนตรีด้วยค่ะ คำตอบคือถูกทุกข้อ
ข้อที่ 3 ข้อใดเป็นพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านการเกษตร
โครงการฝนหลวง คือพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านการเกษตรค่ะ เป็นโครงการที่ช่วยเรื่องฝนไม่ตกและความแห้งแล้งให้เกษตรกรนะคะ
ข้อที่ 4 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์ใด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีในลำดับที่ 9 ค่ะ
ข้อที่ 5 โครงการใดคือโครงการในพระราชดำริด้านสาธารณูปโภค โครงการห้วยองคต
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆในหลวงของเราท่านทรงงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจริงๆครับเพื่อให้เราชาวไทยได้อยู่อย่างมีความสุข เราตอบแทนพระคุณของท่านง่ายๆได้โดยเป็นคนดีในสังคม ไม่ทำความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นและที่สำคัญอย่าลืมนำคำที่ในหลวงตรัสใช้ชีวิตอย่างพอเพียงแค่นี้ง่ายๆก็ถือว่าตอบแทนพระคุณท่านแล้วครับน้องๆ ในครั้งหน้าเราจะทราบพระราชประวัติคู่บุญบารมีของในหลวงของเราท่านก็คือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ